เองนะครับวิทยากรท่านที่สองที่จะมาพบกับพวกเราในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าท่านเป็นอดีตผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่มีผลกระทบกับสถานการณ์โควิดโดยตรงนะครับจากปกตินะครับทำธุรกิจนะครับมีรายได้หลายแสนบาทพอเจอโควิดเข้ามาหายไปทีเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขามีวิธีการในการปรับ mindset ยังไงเขามีวิธีการในการที่จะสู้ต่อไปอย่างไรนะครับก็จากอดีตผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วต้องการสร้างอีกหนึ่งรายได้นะครับที่เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวความมั่นคงด้วยอาชีพตัวแทนขายประกันชีวิตนะครับเข้ามาอยู่กับบริษัทของเรานะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ดเข้ามาสองรอบทำไมถึงเป็นสองรอบเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะครับคติพจน์ในการทำงานบทเรียนจากอดีตช่วยสอนชีวิตในอนาคตครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกรวิภาสารคณาครับ ขอบคุณทีมผู้บริหารนะฮะที่ขึ้นมาส่งเป็นกำลังใจให้กับวิทยากรท่านที่สองเชิญนะเชิญทางด้านนี้อ่าโอเค ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวิทยากรท่านที่สองนะฮะ ขยับมาทางด้านหน้าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
หายใจลึกๆนะฮะไม่ต้องเป็นกังวลคนเยอะแยะนะครับโอเคแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆได้รู้จักครับเชิญครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวกรวิกาสารคณานะคะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ ตอนนี้อยู่สังกัดพีมาเพชรบุรพานะคะ เอ แอล คุณธนพิสิทธิ์เอี่ยมสมบัติ แล้วก็ จี เอ็ม คุณดุสิตาตันติกุลค่ะ
อ่าโอเคนะครับจากประวัตินะครับจากประวัติที่ผมได้บอกไว้นะเป็นอดีตผู้ประกอบการอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเท้าความผู้ประกอบการเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่โตที่
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เลยเดี๋ยวนี้ก็ทักทายชาวเชียงใหม่หน่อยวันนี้มีไลฟ์สดอยู่ที่ภาคเหนือด้วย
สวัสดีเจ้า
แค่นี้
ได้แค่นี้ค่ะ
อ่าแค่นี้แค่นี้นะฮะโอเคก็คือโตที่เชียงใหม่เกิดที่เชียงใหม่เรียนจบที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็จับพลัดจับผลูมาอยู่ที่บ่อวินจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
อ่าโอเคนะครับอ่าที่บอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนี่ทำอะไรฮะอธิบายนิดนึง
อ่าทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อมาขายไปเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์โรงงานนะคะ
อืม
จัดหาวัสดุอุปกรณ์โรงงาน
อืม
ตามสั่งของลูกค้าตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะ
โอเคอ่ะสมมุติในเขตบ่อวินแหลมฉบังที่มันมีโรงงานนิคมอุตสาหกรรมเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ในการที่จะไป สั่งของเหรอยังไงนะ
อ่าประมาณว่าเราไปติดต่อกับลูกค้าข้างในใช่ไหมคะแล้วก็อ่าลูกค้าเขาต้องการอ่าของแนนจะเป็นพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับงาน
อืม
maintenance เกี่ยวกับเครื่องจักร
อืม
ในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีติดต่อกับจัดซื้อแล้วก็เป็น
อืม
user ซึ่งจะเป็นอ่าเป็นช่างเป็น engineer อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเข้าไปติดต่อด้วยตัวเอง
อืม โอเคก็เข้าไปดีลเป็นเซลล์ติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นจุ๊บจับจุ๊บจับของเราไป
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจเป็นยังไงบ้างดีไหมในช่วงยุค
อ่าช่วงแรกๆนะคะธุรกิจก็ไปได้ดีค่ะรายได้เดือนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณสามแสนถึงสี่แสนบาทต่อเดือนค่ะ
โอ้นะฮะรายได้ประมาณสัก สามสี่ แสนซึ่งถือว่าถือว่าดีมากๆดีเลยแหละนะครับ สามสี่
ค่ะ
แสนนะฮะแล้ว มาถึงณปัจจุบันที่พอมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะสองปีนี้อันนี้กระทบกับธุรกิจของเราไหม
กระทบมากเลยค่ะยอดขายจากที่จากเดิมนี้ก็คือลดลงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะโอเคก่อนที่จะมาถึงตอนนี้ย้อนไปตอนนั้นก่อนช่วงที่มีรายได้ที่ดีรายได้ก็ดีด้วยรายได้ก็ดี
ค่ะ
สามสี่ แสนแล้วทำไมยังมาเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตในช่วงนั้น
อ่าแนนมองว่านะคะอ่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยคือมันเป็นการวางแผนชีวิตชีวิตเราแล้วเราก็เล็งเห็นว่าอ่าตัวเราเนี่ยมีต้นทุนที่ที่อ่าเราต้องดูแลคนในครอบครัว
อืม อืม
ซึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นเสาหลักครอบครัวมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่าถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราหารายได้แล้วก็เราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าเวลาถ้าเกิดเรามีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่อยู่ข้างหลังเราก็
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะ ใช้ในในสิ่งที่เราวางแผนไว้ใช้เงินในส่วนส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมโอเคหมายความว่าในช่วงที่เรากำลังทำธุรกิจเนี่ยเราก็ไปรู้จักกับคุณพี่คนหนึ่งชื่อคุณธนพิสิทธิ์
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ทำธุรกิจร่วมกันด้วย
ใช่ค่ะ
เขาก็เป็นตัวแทนเป็นผู้บริหาร
ใช่ค่ะเป็นผู้บริหารตัวแทนค่ะ
และเขาก็เห็นหน่วยก้านของเราการ service ของเราการบริการของเราเขาก็เลยชวนเรามา
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเราก็มาซึ่งณตอนนั้นถ้าถ้าพูดกันตรงๆเลยก็คือเข้ามาทำประกันในราคาต้นทุนแค่ในละแวก รอบเอวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือตัวเองครอบครัวลูกแค่นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้ทำ
แล้วก็ห่างหายไปด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ภาระหลายๆอย่างซึ่งซึ่ง
อืม
ตัวเองที่ทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนลงมือเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเวลาแล้วก็อะไรต่างๆนานามันก็ทำให้เราแบบไม่มีเวลาได้มาอ่ามาดูธุรกิจตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ คือเวลาในการขายประกันนะคงไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนั้นงานก็ยังไปได้ดีนะครับแต่ก็ตั้งใจจริงๆเลยคือทำประกันในราคาต้นทุนตัวเองครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากพอมาทำเสร็จแล้วก็หายหายไปนานไหม
หายไปประมาณสาม สามถึงสี่ปีเลยอะค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วเหตุผลที่กลับมาอีกรอบหนึ่งนี่เพราะอะไรครับ
ก็อย่างแรกคือคุณแม่ไม่สบายนะคะ
อืม
คุณแม่เป็นเส้นเลือดสมองแตก แล้วก็ประกอบกับมือมีลูกชายด้วย
อืม
แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าใจหลักๆก็คือตัวเองอ่ะเป็นเป็นผู้นำครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เล็งเห็นอยู่แล้วแหละว่าจริงๆแล้วอ่ะธุรกิจที่เรามีอยู่ธุรกิจตัวเลือกที่เรามีอยู่เนี่ยมันสำคัญกับตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะวางแผนอะไรไว้ให้กับลูกชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วบวกกับสภาวะเศรษฐกิจและโควิด
อืม อืม อ่าโควิด เอ
<laughs> ค่ะแล้วก็เลยก็เลยคิดว่าอ่าธุรกิจเนี้ยมันมันสามารถช่วยเราได้
อ โอ
เพราะว่ามันไม่ต้องมีต้นทุนที่เราต้องมาหาเงินที่จะมาลงทุนแล้วก็ต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ช่วงบูมบูมไม่มีโควิดรายได้ สามสี่ แสน พอช่วงมีโควิดเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ธุรกิจไปต่อไม่ได้หายไป หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีงานอะไรที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้ที่ไม่ต้องใช้เงินทุน
ค่ะ
นะครับ เพียงเพียงแค่เปิดปากก็เปิดร้าน ความคิดเรามีประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เคยเป็นตัวแทนอยู่แล้ว
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ก็เลยกลับมา แต่การกลับมารอบสองนี่ก็ถือว่าแบบ
ใช่ค่ะ
โอ้ยถ้าเป็นภาษาบิตคอยน์เขาเรียก on the moon เลยนะ ใช้เวลา สิบสี่ วัน
ค่ะ
ปิดการขายได้ทั้งหมด
ยี่สิบเอ็ดเคสค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เคสครับนี่นะผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแบบ โอ้โห ตอนนั้นยิงภาพกันแบบปุ๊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 บเลย เกิดอะไรขึ้นนะทำไมแบบอยู่ดีๆ กลับมาทีเดียวแล้วก็ขายได้ เยอะขนาดนั้น
ก็อย่างแรกก็คือต้องขอบคุณธุรกิจธุรกิจของตัวเองที่คือยังต้องติดต่อกับคนเยอะอยู่แล้วมี connection ในตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ประกอบกับสถาสภาวะโควิดก็คือทุกคนอะเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกก็คือว่า
ครับ อืม
แบบของบริษัทเรา สินค้าของเราเนี่ยก็คือ
มันดี
มันดีของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็คือแค่อธิบายให้ลูกค้าฟังแล้วก็ลูกค้าเข้าใจแล้วก็สามารถปิดการขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่ะขยายความคุณแนนนิดหนึ่งเนื่องจากว่าอันนี้เป็นตัวแทนสองยุคเลย ยุคก่อนมีโควิดกับยุคหลังมีโควิด ขายประกันหลังมีโควิดนี่ง่ายกว่าก่อนมีโควิดไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงขายง่าย
ค่ะ เพราะแนนคิดว่าคือจริงๆแล้วเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย อ่ามันอยู่กับ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเราต้องต้องคำนึงถึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
คือโรคภัยไข้เจ็บอ่ะมันไม่มีใครอยากจะเป็นหรือมันไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
อืม อืม
อ่าการการมีประกันชีวิตเล่มหนึ่งหรือการที่เราจะวางแผนน่ะในการออมเงินหรืออะไรเนี้ยสักฉบับหนึ่งนอกเหนือจากที่เราที่เราแบบว่าแบ่งแบ่งออกมาจากชีวิตประจำวันเราแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันมันมันทำให้เรา รู้จักการระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม โอเคคือจริงๆประกันชีวิตมันก็ดีอยู่แล้วแต่พอมาขายประกันช่วงหลังโควิดคนก็ตกใจคนก็อยากมีสุขภาพคนก็อยากมีการวางแผนทางด้านการเงินมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราขายประกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ง่ายกว่า
ค่ะ
ในช่วง สิบสี่ วันเก็บไป ยี่สิบสี่ เคส มันเฉลี่ยวันหนึ่งตกประมาณเกือบสองรายนะ
ค่ะ ประมาณสองราย
เช้าเช้าเก็บเย็นเก็บเช้าเก็บเย็นเก็บเช้าเก็บเย็นเก็บโอ้โหแบบน่าจะสนุกมากๆเลย
ช่วงนั้นฟุ้งซ่าน
ช่วงนั้นพูดว่ามีเคสประทับใจใน ยี่สิบเอ็ด รายบ้างไหมแบบว่าเอ้ย
ก็ค่ะ
อ่า
มีเคสประทับใจก็คือเป็นทีมงานผู้รับเหมาที่ที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำทำงานก่อสร้างมันจะมีในโรงงานมันก็จะมีพวกงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยก็คือเขาก็เขาก็จะบอกว่าคือเขาไม่ไม่เคยสนใจเรื่องประกันเลยแต่พอพอพอเราพอเราไปอธิบาย
อืม ครับ
เราไปคุยเราไปพูดว่าตอนนี้มันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าพอพอเขาเล็งเห็นแล้วก็แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดจากแบบที่เราไปนำเสนอด้วยอะไรด้วย ก็จบไปที่เขาซื้ออยู่สามเล่มเลยค่ะวันนั้น
ในวันเดียว
ในวันเดียวค่ะ
ก็คือคนคนนี้เราเจอกันมาตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว
ทั้ง ใช่ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเราก็มีใบอนุญาตนะฮะสมัยก่อนเราก็มีใบอนุญาตแต่ก็ไม่เคยขายเขาแบบเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอเรารู้สึกว่าประกันชีวิตมันเป็นสิ่งที่มีดีและมีประโยชน์และมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยนำเสนอแบบจริงๆจังๆแล้วเขาก็ทำทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะสามเล่มเลยค่ะคือก็จะมีประกันชีวิตทุนหนึ่งล้านแล้วก็มีเงินฝากอ่าหกทับสิบแล้วก็ทำให้ภรรยาเขาสิบห้าทับแปดอีกหนึ่งเล่มค่ะวันเดียวก็คือจบไปที่สามฉบับค่ะ
อืม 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 วันเดียว โอเคตบมือให้กับท่านวิทยากรด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
และเห็นว่ามันก็เชื่อมโยงมาอีกลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่ถ้าพูดกันตรงๆคือเขาเนี่ยเต็มแม็กซ์สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคสนี้เป็นยังไงครับเล่าหน่อย
ก็จะเป็นเคสคุณหมอค่ะเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเขาเปิดอ่าคลินิกสัตวแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องสาวทำงานอยู่ที่นั่นซึ่งเคสนี้ก็คือพยายามที่จะแบบเหมือนเหมือนตอนที่เราทำมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะไปแบบจีบจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันไม่เป็นผลสำเร็จแต่คือพอพอหลังจากที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราแบบอ่าก็เหมือนว่าไปคุยเขาว่าว่าเราแบบสามารถทำได้นะแบบเคสที่เราไปเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิบายให้เขาว่าแบบเออคุณหมอแบบแบบตรงนี้นะมันสามารถที่จะช่วยอ่าให้เราแบบมีช่องทางในการเก็บได้อีกได้อีกช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหตุผลที่ผมบอกว่าเขาเต็มแม็กแล้วเนี่ยเขาจ่ายเบี้ยประกันปีเท่าไหร่
ปีละประมาณเกือบสามล้านนะคะ
คือตัวเขาเองเนี่ยทำประกัน
ตัวเขาเองค่ะใช่ค่ะ
ต่อปีจ่ายเบี้ยไปเกือบสามล้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งในที่ผ่านมาเราไปนำเสนอเขาเขาไม่สนใจเขาไม่ทำกับเราแล้วกัน
ค่ะ
อ่าจนในที่สุด
ก็ตัดสินใจทำค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเบี้ยเพียงเล็กน้อยจากที่เขาทำมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมันก็เป็นความภาคภูมิใจที่เรามองว่าถ้าเกิดเรามีความพยายามกับอะไรต่างๆนานาสักสักเรื่องนึงหรือมีความตั้งใจจริงๆที่เราจะทำมันก็สามารถทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ค่ะ
และในที่สุดก็ไว้วางใจทางเรามาที่
อ่าทุนหนึ่งแสนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคอ่ะปรบมือปรบมือเป็นกำลังใจนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
วางแผนต่อไปยังไงครับกับธุรกิจประกันหลังจากนี้
ก็คิดว่าตัวเองน่าจะต้องอามีการเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้ไปพัฒนาให้กับ ตัวเอง
ครับ
ที่อยากจะเป็นแบบอีกในตำแหน่งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ฝันเยอะนะคะขอแค่เป็น เอ แอล ก่อนก็พอ
อ่านะฮะก็ step ต่อไปก็คือเนื่องจากณปัจจุบันถ้าคุยตรงๆก็คือธุรกิจที่เราทำอยู่ก็เริ่มที่จะตั้งตัวได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่าและก็ยังพอมีเวลาที่จะมาลุยงานประกันก็คือกะว่าจะวางแผนไว้ในการเลื่อนตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป้าหมายต่อไป
เป้าหมายต่อไปค่ะ
โอเค ถามคุณแนนในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจและตอนนี้ก็ยังทำธุรกิจอยู่ด้วยวันนี้ก็มีคนฟังเราอยู่นะครับคำถามเหมือนวิทยากรเมื่อสักครู่เลยนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่กำลังจะตัดสินใจทำดีหรือไม่ทำดีหรือจะมีใบอนุญาตไว้หรือไม่มีอะไรยังไงดีมีไหมเชิญครับ
ค่ะแนนก็จะบอกว่าในฐานะที่แนนมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะคะคือต้องใช้เงินลงทุนเนาะในการทำต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยคือเราลงทุนแค่ตัวเราศึกษาหาความรู้แล้วก็ใช้ตัวเราเนี่ยเป็นสื่อในการ ส่งต่อความความรู้แล้วก็ผลประโยชน์ให้กับลูกค้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับเวทีนี้เป็นของคุณแล้วครับคุณแนน
ค่ะในวันนี้นะคะแนนก็ขอขอบคุณนะคะต้นสังกัดนะคะพี่ธนพิสิทธิ์เอี่ยมสมบัติแล้วก็พี่จิ๋วนะคะ จี เอ็ม นะคะพี่จิ๋วดุสิตาตันติกุลที่ให้โอกาสแนนแล้วก็คอยอยู่เบื้องหลังมาตลอดคือเหมือนเหมือนกับแบบว่าเวลาคือเราไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้เต็มที่แต่ว่าพี่ๆก็คือคอย support ทุกเรื่องเลยค่ะทำให้เราได้มีวันนี้แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคุณกรวิภาสาลัคนาครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของนักธุรกิจที่ประสบปัญหากับสถานการณ์โควิดนะครับในช่วงระหว่างรอยต่อของการทำธุรกิจนะครับผมบอกได้เลยว่าการมีรายได้จากช่องทางเดียวอาจไม่มั่นคงอีกต่อไปจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีใบอนุญาตตัวแทนขายประกันชีวิตเพิ่มไว้อีกหนึ่งช่องทางของรายได้เปิดปากก็เปิดร้านธุรกิจประกันชีวิตถ้ายากคงไม่มีใครทำได้ครับแต่ถ้ามันง่ายมันคงไม่เหลือถึงเรานะครับมาเรียนรู้นะฮะเปิดใจแล้วก็ทำดูผม